คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะกราบสวัสดีมิตรแฟนเพจเรื่องคีย์บอร์ดทุกทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะกับเฮียหมาหมาเฮงนั่นเองนะครับผมปกติวันนี้เนี่ยคือมันพฤหัสนะฮะก็จะเป็นพวกบอลยูโรป้านะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเลื่อนออกไปทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกยูฟ่ายูโรป้านะครับผมหรือว่าจะเป็นบุนเดสลีกาลาลิก้าอะไรเลื่อนออกหมดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าสู่ในช่วงของฟุตบอลโลกนะครับผมหรือว่ายูฟ่ายูโรนั่นเองแล้วก็มีกระชับมิตรทีมชาติด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเฮียจะมาจัดสเต็ปแม่นๆให้แล้วกันนะฮะสำหรับในกระชับมิตรทีมชาตินะครับผมจัดไปสักสามคู่นะครับแจ่มๆกันเลยทีเดียววันนี้เนี่ยนะฮะมาดูคู่แรกกันนะครับผม มอลโควานะครับผมพบกับรัสเซียนั่นเองนะฮะราคาเนี่ยจะอยู่ที่ลูกครึ่งถึงสองลูกนะครับผมต่อไปทางฝั่งของรัสเซียนะครับผมต่อไปทางฝั่งของรัสเซียซะมากกว่านะฮะแต่วันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมมีแนวโน้มว่าเจ้าบ้านเนี่ยมาแน่นะครับผมฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมาแน่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่มอลโควานะฮะลองไปเลยครับผมที่ราคาลูกครึ่งครับลองเลย จัดไปฮะคู่แรกเรียบร้อยแล้วคู่นี้เนี่ยจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับผมส่วนคู่ที่สองนะฮะที่เฮียจะใส่ไปเนี่ยเป็นคู่พบกันระหว่างเวลพบกับสหรัฐอเมริกานะครับผมคู่นี้เนี่ยต่อราคาไม่มากนะครับผมแต่เวลเนี่ยมีอ่าตัวผู้เล่นนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะดีกว่าและแผนการเล่นเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะดีกว่าเพราะเวลเนี่ยจะเข้ารอบของอ่าฟุตบอลฟุตบอลโลกและฟุตบอลทีมชาติเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะลึกกว่าอเมริกาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยใส่เวลไปเลยฮะ ในราคาต่อครึ่งลูกผมว่าเวลทำได้นะฮะ ไปครับผม และคู่สุดท้ายนะครับผมคู่สุดท้ายของอ่าสามคู่สเต็ปของเฮียนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นอังกฤษนะครับผมพบกับไอร์แลนด์นะครับผมอังกฤษพบกับไอร์แลนด์ราคาจะมีตั้งแต่ต่อหนึ่งลูกขึ้นไปนะครับผมสูงสุดก็คือครึ่งควบลูกนะครับวันนี้เนี่ย อังกฤษเนี่ย น่าจะทำผลงานได้ดีกว่าไอร์แลนด์เยอะนะฮะเพราะว่าตัวเนี่ยแม่งดังตั้งแต่โกยันกองหน้าเลยนะฮะอังกฤษสำหรับอ่าปีนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมอังกฤษทำได้แต่เราเล่นแค่ราคาหนึ่งลูกพอนะฮะเล่นแค่ราคาลูกเดียวพอใส่ไปเลยฮะ อ่า กดไปเลยครับผมห้าร้อยนะฮะถ้าเราเข้ามา สี่พัน กว่าบาทเป็นของเราอย่างแน่นอนอย่าลังเลใส่ไปเลยฮะ เรียบร้อยครับผมสามคู่สำหรับวันนี้นะฮะจะเป็นมอลโควาพบกับรัสเซียลองมอลโควาไปหนึ่งลูกครึ่งนะครับผมเวลพบกับเมกานะครับผมใส่เวลไปในราคาครึ่งลูกและอังกฤษพบกับไอร์แลนด์ใส่อังกฤษไปในราคาหนึ่งลูกนะครับผมวันนี้สเต็ปทีเด็ดแม่นๆไปเลยสามตัวสำหรับเฮียนะครับผมฝากไว้สักนิดนึงสำหรับน้องๆคนไหนที่อายุยังไม่สิบแปดปีบริบูรณ์แล้วเข้ามาดูคลิปของเฮียนะฮะตรงนี้เฮียยังไม่แนะนำให้เข้ามาเล่นหรือว่ายุ่งเกี่ยวนะครับผมกับอ่าตรงนี้นะฮะแต่ถ้าใครที่มีวุฒิภาวะมีการงานการเงินที่มั่นคงแล้วเนี่ยลองหารายได้จากตรงนี้เนี่ยเป็นรายได้เสริมดูนะครับผมตรงนี้เนี่ยได้ง่ายมากมายแน่นอนนะฮะตามเฮียมานะครับผมเพราะว่าเฮียเนี่ยให้บอลแม่นมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวันแต่ละคู่เลยก็ว่าได้นะครับผมลองตามมาดูนะฮะฝากหน้าเว็บที่เฮียเล่นไว้ครับผมเป็นเว็บของ เอ็ม เอ็ม แปดแปด Ruby นะฮะเว็บที่มีการฝากถอนโอนเติมจ่ายได้อย่างรวดเร็วทันใจนานไม่งอรอไม่นานฝากปุ๊บเข้าปั๊บถอนปุ๊บโอนปั๊บนะฮะเรามี call center นะครับผมคอยตอบและบริการพวกท่านเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวแล้วก็ ไลน์ แอดของเฮียหมาด้านล่างนี้นะครับผมแอดเฮียหมานะครับผมกดแอดเข้ามานะครับผมแอดเข้ามาจะได้รับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษมากมายเพียงปลายนิ้วของท่านนะครับผมกดมานะครับผมทัศนคติบอลบาคาร่าสล็อตป๊อกเด้งเฮียมีให้หมดนะครับผมแอดมาพูดคุยกันเฮียพร้อมตอบทุกคำถามนะครับผมตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เฮียหมาต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ